อ้าว อ้าวหัวแตก เอาโดนคืนบ้างนะ น้องๆ แตก อะไรล่ะอะไรล่ะจราชนจราชนอะไรครับเนี่ย โอ้ยจราชนไปอีกแล้วครับคนดู โอ้ยเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย หมอ โอ้ยโอ้ยวันนี้พี่หอมีโปรโมชั่นสุดคุ้มนะนำมาบอกกับทุกๆคนนะครับฟังให้ดีๆนะฮะคนที่ยังไม่เคยใช้แอป AirPay ฮะเติมเพชรในเกม Free Fire ไม่เคยเลยนะครับไม่เคยเข้าแอป AirPay แล้วเติมผ่านแอป AirPay มาก่อนนะครับวันนี้เรามีโปรโมชั่น สุดคุ้มสุดเด็ดนะครับก็คือเติมครั้งแรกแค่หนึ่งบาทนะฮะอ้าวอาจจะไปแหบงงละสิเติมครั้งแรกแค่หนึ่งบาทนะฮะก็รับไปเลยฮะสามร้อยสิบเพชรอ่าในราคาหนึ่งบาทนะฮะเพราะใช้ AirPay เติมครั้งแรกแค่หนึ่งบาทรับไปถึงสามร้อยสิบเพชรนะฮะโอ้โคตรคุ้มนะฮะสำหรับโปรโมชั่นอันร้อนแรงที่พี่ห่อนำมาบอกกับทุกคนนะฮะโอ้โหคุ้มจัดเลยนะฮะผมนะบอกเลยเรามาดูวิธีฮะและโปรโมชั่นกันเลยดีกว่านะครับผมนะพร้อมแล้วไป เราจะพาไปดูฮะเราจะไปเติมเพชรกันนะฮะวิธีการเติมเพชรนะครับผมนะก็คืออ่าในแอป AirPay ก็คลิกเข้าไปที่รูปเพชรนะฮะแล้วก็เอ่อเลือกที่เก้าสิบเก้าบาทนะครับผมนะสามร้อยสิบเพชรนะสามร้อยสิบเพชรเติมในราคาปกติก็คือเก้าสิบเก้าบาทแต่ว่าเราเติมในราคานี้แล้วก็ AirPay จะลดให้สำหรับคนที่ยังไม่เคยโหลดแอป AirPay มานะครับก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันตั้งแต่วิธีสมัครฮะจนจบฮะก็คือหนึ่งบาทสามารถแลกเพชรได้สามร้อยสิบเพชรนะฮะเราจะทำการสอนซื้อเพชรสามร้อยสิบเพชรในราคาหนึ่งบาทนะครับโอเคอะโคตรเอานะฮะสำหรับแอป AirPay นะฮะเรามีวิธียังไงฮะในการซื้อสามร้อยสิบเพชรในราคาหนึ่งบาทนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูรับชมฮะไปก็มาเราจะไปทำการโหลดแอป AirPay กันนะฮะก็เริ่มตั้งแต่โหลดเลยฮะสำหรับคนที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดแอป AirPay เลยนะฮะก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาได้เลยฮะแล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดในเอ่อ Google Play นะครับผมนะไป AirPay ก็ทำการติดตั้งแอป AirPay ให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะโอเคครับนี่ฮะติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเราก็ทำการเปิดแอปเข้ามา อ่าตรงนี้จะให้เป็นการยืนยันตัวตนก็คือเริ่มจากขั้นแรกฮะใส่หมายเลขโทรศัพท์ฮะหลังจากโหลดมาเรียบร้อยแล้ว รหัสจะถูกส่งมาที่เบอร์นะครับผมนะก็อ่าเด้งเรียบร้อย นี่ฮะหลังจากที่เรา ดาวน์โหลดแอปจากทาง Google Play นะครับเราก็จะได้เป็น AirPay นี่ฮะดาวน์โหลด AirPay มาเป็นที่เรียบร้อยฮะแล้วเราก็ทำการยืนยันตัวตนนะฮะก็เดี๋ยวเราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยฮะเราไปพร้อมกันเลยดีกว่าฮะตอนแรกทำในคอมฮะแล้วก็ทำ ลำบากฮะเอาโทรศัพท์เลยไปอย่างไวฮะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บฮะไอ้โถ่ แล้วก็นี่ฮะยืนยันตัวตนเราต้องรูปบัตรประชาชนนะฮะของคุณด้านหน้านะครับเราจะต้องถ่ายรูปบัตรประชาชนของเราก่อนนะในด้านหน้านะครับผมนะเราก็หยิบรูปบัตรประชาชนของเราขึ้นมาแล้วเราก็กด ทำการถ่ายรูปบัตรประชาชน แล้วก็รูปบัตรเอ่อรูปคู่กับบัตรประชาชนนะครับคุณจะถ่ายยังไงฮะ ก็ กดถ่ายรูปเอ่อเราต้องถ่ายเอ่อนี่ฮะเราต้องถ่ายรูปกับบัตรประชาชนนะครับนี่ฮะเราก็ถ่ายฮะโอเคฮะนี่ฮะ โอเคก็ถ่ายมาแล้วนะครับอ่าแล้วเราก็กดตกลง โอเคฮะ หลังจากที่เราเอ่อกดตกลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรหัสบัตรประจำตัวของเราก็ตามนี้ฮะแล้วก็รหัสเอ่อรหัสหลังบัตรประชาชนนะฮะก็กรอกนะฮะเลขบัตรอะไรนะฮะรหัสหลังบัตรประชาชนนะครับเราก็กรอกเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคแล้วก็วันเกิดเรานะครับวันเกิดเราเกิดวันไหนฮะเราก็ใส่ไปฮะอ่ะเกิดวันนี้ปุ๊บปุ๊บอ่าโอเคฮะชื่อจริงนามสกุลเอ่อจริงนะฮะนี่ฮะเขาเขียนมาให้ที่อยู่ปัจจุบันของเราอะไรฮะที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะเราก็กรอกไปนะครับเอ่อนะฮะอาชุงอาชีพอะไรเราก็ใส่ไปฮะตามนี้ฮะอ่ะหลังจากที่เรายืนยันตัวตนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปต่อฮะ เราจะต้องอ่าทำการกรอกโค้ดนะครับก็คือเราจะต้องกรอกโค้ดฮะที่ส่งมา ก็เข้าไปที่คูปองอ่าคูปองฮะแล้วก็คูปองแล้วตรงนี้ก็คือกรอกคูปองโค้ดนะฮะเราจะต้องทำการกรอกคูปองโค้ดนะกรอกคูปองตัวเลขโค้ดนะฮะ เราก็จัดไปเลยฮะ อ่าตัวเลขโค้ดของเราก็ C H A N O N ชานนท์เก้าแปด B โอเคฮะแล้วเราก็กดเพิ่มให้เป็นที่เรียบร้อย นี่เลยนะครับผมนะก็จะอ่าประมาณนี้ นี่นะครับหลังจากที่เราอ่ากรอกตัวเลขโค้ดเสร็จแล้วนะครับผมนะมันอ่าก็จะเข้านะครับนี่เราก็เลื่อนดูประมาณนี้นะ นี่นะ อืม โอเคฮะ โอเค ก็ตามนี้เลยนะครับ วิธีการเติมเงินเข้ามาในแอป AirPay นะฮะไม่ได้ยากเลยนะฮะเนี่ยฮะมีวิธีมากมายนะครับ ก็บัญชีธนาคารนะครับนี่ฮะไอแบงกิ้งนะฮะแล้วก็นี่ฮะอีกหนึ่งช่องทางที่น่าจะแจ่มที่สุดแล้วนะครับ ก็คือช่องทางทางออฟไลน์นะฮะก็คือนี่ฮะก็คือมีทั้งตู้บุญเติมด้วยนะครับผมก็บิ๊กซีฮะแล้วก็เคาน์เตอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็เอ่อเทสโก้โลตัสนะฮะแนะนำให้เติมเข้าไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ แนะนำแนะนำให้เออสำหรับคนเป็นเอ่อมือใหม่นะฮะแนะนำให้เติมเข้าไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ มันคุ้มมากๆฮะเยี่ยมฮะโอเคนะครับทุกคนเอ่อหลังจากที่เราเข้าเกม Free Fire นะครับและเลือกซื้อเพชร เก้าสิบเก้า บาทนะครับเท่ากับว่าได้เพชรทั้งหมด สามร้อยสิบ เพชรนะครับและได้ส่วนลดอีก เก้าสิบแปด บาทฮะโดยตรงนี้คือสามารถตรวจสอบประวัติเงินคืนได้ที่ประวัติการทำรายการของแอป AirPay นะฮะแล้วก็พิเศษนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเติมเข้า AirPay ผ่านตู้มาก่อนนะฮะเติมตู้ใดก็ได้ฮะจะได้รับคูปองเงินคืนนะฮะยี่สิบ บาทนะฮะเพื่อนำไปเติมเกม Free Fire บน Google Play นะฮะในครั้งถัดไปเมื่อเติมเข้า AirPay แล้วให้กดเข้าไปรับคูปอง ยี่สิบ บาทที่เอ่อ Free Fire River Campaign นะฮะ โดยเลือกที่ไอคอนเติมเกมในแอป AirPay และเลือกเกม Free Fire นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ <laughs> มาแล้วครับผมพร้อมเอาคืนแล้วฮะ โอ้โห โดนลุมครับ โอ้โห สองหัวฮะ โดนลุมด้วยฮะ เอ้ย บ้าเอ้ย เดี๋ยวรถ โอ้ย บ้าเอ้ย โอ้โห โดนหัวไปแล้วครับ แอบก่อนฮะ เรา เราใส่เนียนอยู่แล้วนะครับ โอ้ย แตก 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 โอ้โห แตกตามไปฮะ แตก แตก ไม่แตก เป้ง เป้ง โอ้โห โดนแจมหลังฮะ เป้ง เป้ง ก็มาเดี๋ยวเราวางเป้าสักหน่อยฮะ วางเป้าสักหน่อยฮะ อ่า วางเป้า เป้งเห็นไหมหนึ่งหัวครับ อะไรครับ อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย เออ แตก อะไรครับเนี่ยไงท้องขี้เลย แหม มีการย่อให้ ย่อครับผมนะ ไม่ได้ฮะ เราจะปล่อยไว้ไม่ได้ หัวแตกนะฮะ ก็อย่างแรกไม่ยากครับผมนะ วางเป้าแล้วดึงฮะ ดึง ประมาณนี้ฮะ วางเป้าแล้วก็ดึง ดึง โอ้ไม่ยากหรอกครับผมนะ ผมว่ามันไม่ได้ยากเลยเลยนะฮะ สำหรับการดึงเป้าฮะ เห็นปะเนี่ย วางเป้าแล้วก็ดึงฮะ เอาแตกไป โหแบตจะหมดครับแบตแบตจะหมดฮะโอ้แบตจะหมดฮะ โอ้โห หนึ่งหัวแล้วได้แล้วนะแต่ว่ามันมัน เออ เอ็ม ห้าร้อยมันแรงกว่าเดิมนะแต่มันจบไม่ลง เนี่ยครับ เห็นไหมจบลงไม่ลงนะถ้าจบลงนี่สวยฮะ มาฮะออกขวามา อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย เจอ snap เอ เค เข้าไปทีนึงฮะ ปริ้นเลยฮะ อะไรครับโอ้เนี่ยไม่ไม่แตกครับผมนาทีเดียว ถ้าเป็น Desert นี่คว่ำเลยฮะ เนี่ยเห็นไหม อ้าวไม่แตกอีก แต่ก็ไม่รอดนะ เห็นไหมไม่แตกโอ้โหคนดู โอ้โห จะไปไหนครับแม่สาวน้อย เป็นของข้าด้วยเถอะ เป่งมันไม่แตกเลยนะครับคนดูฮะ หันวางเป้าสวนโอเค โอ้สุดยอดครับ สุดยอดครับ อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยกดค้างโออะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย โอ้ใส่ชุดอย่างตึงฮะแต่กดค้างยับเลยครับอะไรครับเนี่ย